จากกรณีที่ทีมงานของพรรคประชาชนได้ผลักอกและชูนิ้วกลางใส่ผู้สมัครสสจากพรรคกล้าธรรมระหว่างที่หาเสียงเจอกันกลางตลาดนะคะซึ่งล่าสุดค่ะผู้สมัครสสจากพรรคประชาชนก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะโดยบอกว่าคนคนนี้เนี่ยไม่ใช่ผู้ช่วยหาเสียงเป็นเพียงแค่อาสาสมัครที่มาทดลองงานเท่านั้นค่ะพร้อมกับมีการส่งหนังสือชี้แจงรายละเอียดด้วยค่ะจะมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเรื่องนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เลยนะคะหลังจากที่ผู้สมัครสสนนทบุรีเขตหกพรรคกล้าธรรมซึ่งเป็นอดีตสสของพรรคประชาชนได้มีการเปิดเผยค่ะว่าในระหว่างที่หาเสียงอยู่ในตลาดพื้นที่อำเภอบางใหญ่นะคะได้เจอกับผู้สมัครสสต่างพรรคปรากฏว่าลูกทีมช่วยหาเสียงต่างพรรคคนหนึ่งได้ชูนิ้วกลางให้นะคะแล้วก็มีการผลักอกต่อหน้าประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดค่ะส่งผลให้เรื่องนี้นะคะกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ล่าสุดค่ะผู้สมัครสสจากพรรคประชาชนก็ทำหนังสือชี้แจงคณะกรรมการของพรรคประชาชนจังหวัดนนทบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะข้อแรกนะคะระบุว่าสถานะของบุคคลที่ปรากฏในคลิปนั้นไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงที่จดทะเบียนตามกฎหมายค่ะแต่เป็นเพียงอาสาสมัครที่ขอเข้ามาช่วยงานเป็นวันแรกนะคะโดยอาสาสมัครที่ผ่านการแนะนำจากคนในพื้นที่ซึ่งให้โอกาสเข้ามาทดลองช่วยงานเนื่องจากเห็นว่ามีความตั้งใจโดยไม่ได้มีการตรวจสอบประวัติเชิงลึกก่อนหน้านี้นะคะเนื่องจากเป็นสถานะอาสาสมัครชั่วคราวค่ะข้อที่สองนะคะผู้สมัครสสจากพรรคประชาชนก็ยืนยันค่ะว่าไม่ได้มีการสั่งการสนับสนุนหรือเพิกเฉยต่อพฤติกรรมดังกล่าวนะคะมีนโยบายให้ทีมงานและอาสาสมัครทุกคนหาเสียงด้วยความสุภาพให้เกียรติคู่แข่งและยึดมั่นในวิถีทางประชาธิปไตยที่สร้างสรรค์พฤติกรรมที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำส่วนบุคคลที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะชี้แจงข้อที่สามนะคะโดยตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะถึงข้อพิรุธที่น่าสงสัยจากการตรวจสอบในพื้นที่นะคะหากพบความผิดปกติหลายประการที่นำไปสู่ข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นการจัดฉากหรือยั่วยุเพื่อดิสเครดิตทางการเมืองค่ะและข้อที่สี่ของการชี้แจงนะคะก็ได้ระบุค่ะว่าทันทีที่ทราบเหตุนะคะได้สั่งให้บุคคลดังกล่าวยุติการช่วยงานอาสาทันทีและได้กำชับให้ทีมงานทุกคนให้เพิ่มความระมัดระวังในการรับอาสาสมัครใหม่รวมถึงการควบคุมพฤติกรรมในที่สาธารณะอย่างเข้มงวดค่ะ